ส่วนเรื่องของสส พรรคส้ม นะที่ออกมาพูดเรื่องการลงทุนของกองทุนประกันสังคม
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้น ก็ถูกโลกโซเชียลแหกถูกผู้รู้เรื่องงบการเงินแหกให้มันไม่ใช่เหมือนที่คุณเอามาพูดโจมตีเขา
ค่ะ
นะ ปรากฏว่าวันนี้คนที่ได้รับผลกระทบฟ้อง
ใช่ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะคะวันนี้เนี่ยทีมทนายความของคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะคุณภาวดีแสงจันทร์นะคะทนายความพร้อมกับทีมงานเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาเลยนะคะไปยื่นฟ้องสสพรรคประชาชน2คนที่ออกก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาให้ข้อมูลแล้วก็กล่าวหาเรื่องของการจัดซื้อสำนักงานประกันสังคมค่ะยืนยันนะคะว่าข้อกล่าวหาของสสพรรคประชาชนไม่เป็นความจริงและวันนี้เนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์ปกป้องตนเองของคุณสุชาติชมกลิ่นเพราะมองว่าเป็นการเหยียบย่ำแล้วก็ดูหมิ่นอดีตสสกทมหลายสมัยนะคะ
ฟ้องบุคคลสองท่านค่ะอักษรย่อก็คือตัวรอเรือกับสอเสือตามคลิปที่พี่ๆทุกคนเห็นเลยค่ะ
มีการเรียกค่าเสียหายไปในคำฟ้องด้วยไหมคะ
ก็มีเรียกค่าเสียหายด้วยส่วนหนึ่งค่ะ50ค่ะ
50 ล้าน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นข้อหาก็คือ
มีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอย่างเดียวค่ะแล้วก็เรียกค่าเสียหายแค่นั้น
50 ล้านนี่ต่อคนหรือว่าร่วมกัน
ร่วมกันนะคะท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วน้องถ้าเกิดว่า ท่านก็คงให้โอกาสแล้วค่ะแต่ว่าอันนั้นก็ อยู่ที่ความจริงใจของตัวคู่กรณีด้วยค่ะอันนี้เป็นการฟ้องเพื่อปกป้องรักษาสิทธิ์ที่โดนดูหมิ่นเหยียดหยามแล้วก็ทำให้เสียชื่อเสียงฟ้องบุคคล
เป็นการฟ้องหมิ่นประมาทนะคะเรียกค่าเสียหาย50ล้านบาทแล้วก็มีรายงานว่าศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้อง26พฤษภาคมตอน 9 โมงเช้านะคะ
ครับ
ก็จะมีการเชิญตัวคุณสุชาติชมกลิ่นแล้วก็คู่กรณีเนี่ยมาไต่สวนมูลฟ้องทั้งคู่เลยด้วย ในขณะที่คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะคะยืนยันว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเพราะมองว่าการออกมาให้ข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่แสดงพฤติกรรมเกินเยียวยาไม่ต่างจากการสร้างภาพโกหกไปวันๆเดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมนะคะจากคุณสุชาติค่ะ
เห็นทนายเขียนไว้นะว่าเขาก็เรียกค่าเสียหายในสัดส่วนที่เสียชื่อเสียงในมูลฟ้องน่าจะอยู่ที่ตัวเลข50 ล้านมั้งแต่จริงๆตัวเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่มันเป็นเรื่องของเกียรติยศและศักดิ์ศรีครอบครัว ลูกเต้าญาติพี่น้องพ่อแม่เมื่อวันที่3-4วันที่ผ่านมาพ่อแม่ผมซึ่งท่านเองก็ชราภาพมากต้องนั่งรถเข็นมาเพื่อมาถามผมว่าเครียดไหม รู้สึกไม่สบายไหม เห็นข่าวอะไรเงี้ยท่านคิดดูว่าพ่อแม่ผมต้องนั่งรถเข็นมาทั้งคู่อ่ะเพื่อมาหาผมท่านคิดว่าผมมีความรู้สึกไงคุณทำให้ครอบครัวผม แบบขนาดนี้เหมือนน้องๆอ่ะถ้าเกิดสื่อผมถามว่าแล้วถ้าเกิดผมไม่ฟ้องศาล แล้วจะใครจะเป็นคนตัดสิน ว่าใครหรือถูกต้อง ศาลมีที่พึ่งเป็นที่พึ่งของคนบริสุทธิ์ถูกไหมครับแล้วคนที่จะเป็นนักการเมืองหรือคนที่จะกล่าวหาว่าใครลอยๆโดยไม่มีหลักฐานหรือไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยก็ต้องได้รับ ผลสุดท้ายไปว่าอะไรคืออะไรแต่ถ้าเกิดไม่ฟ้องศาลแล้วสื่อมวลชนตัดสินได้ไหมครับว่าใครถูกหรือใครผิด
ถ้าเขามาขออภัยขอโทษนี้จะยอม
โอ้คนอย่างนี้ผมว่า มันเหนือการเยียวยา มันสังคมที่รับไม่ได้นะตั้งแต่คดีที่เขามีอยู่คุณก็รู้อยู่เขาโดนคดีอะไรมันสังคมรับไม่ได้เพราะผมอย่างผมตรงข้ามกับคนพวกนี้1,000,000%คนที่มีคดีอยู่เรื่องนี้มันตรงข้ามกับผม1,000,000%อยู่แล้ว
ถ้ามาขอโทษคือไม่ยอม
คือคนอย่างนี้ไม่ใช่คนที่สำนึกได้อะผมถาม
ก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะฮะ คือก่อนหน้านี้ทำไมจึงเป็นที่มาของเรื่องนี้สสไอซ์นะและก็สสเนมพรรคประชาชนพรรคส้ม ได้มีการเคลื่อนไหว นะไปยื่นหนังสือไปให้สัมภาษณ์แล้วก็ออกเดินสายให้สัมภาษณ์สื่อหลายช่อง เรื่องเล่าเช้านี้เจาะลึกทั่วไทยนะแล้วก็ช่องอื่นๆ ให้ข้อมูลในทำนองว่า ประกันสังคม เอาเงินไปซื้อตึก แล้วจริงๆเนี่ยคือการซื้อบริษัท ตึกเนี่ย ราคาประเมิน 3,000 ล้าน แต่ใช้เงินประกันสังคมไปเนี่ย 7,000 ล้าน แถมบริษัท นะที่ซื้อมาเนี่ย มีหนี้อีก 2,000 ล้าน นะ เป็นประเด็นร้ายแรง แล้วยังมีการพูดในลักษณะว่าใครนะ รู้จักกับใครใครเป็นเจ้าของตึกก่อนหน้านั้น มีการพูดอักษรย่งอักษรย่อนะตามที่ทนายให้สัมภาษณ์ตอนแรก
ค่ะ
นะ คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีแรงงานในขณะนั้น นะแล้วที่คุณไอซ์มีการโพสต์ข้อความก็มีการแท็กถึงคุณสุชาติด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้คนเข้าใจว่า คุณสุชาติเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็เลยใช้สิทธิ์ในการฟ้องเพราะ ความจริงมันไม่เหมือน story ที่เอาไปขยายตามเวทีต่างๆ story เมื่อสักครู่นะย้ำ พยายามจะบอกว่าตึกราคาประเมิน 3,000 ล้าน แต่จริงๆไอ้ราคาประเมิน 3,000 ล้านโน้นสมัยต้มยำกุ้ง แล้วสอง ข้อมูลที่ถอดจากงบการเงินโดย ผู้เชี่ยวชาญ รวมไปถึงคนที่พรรคส้มนะเชื่อถืออย่างคุณสฤณี นะก็ยอมรับว่า อาจารย์ชายที่ถอดงบการเงินมาแล้วเนี่ยสรุปก็คือ เป็นไปตามที่เพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเนี่ยเล่าเรื่องเอาไว้นะวันนี้เพจพรรคส้มโกหกอะไรจึงได้โพสต์นะแบนเนอร์นี้ฮะนี่คือแบนเนอร์ล่าสุด ขอโทษกี่โมง นะ ตามที่สสไอและพวกโพสต์ข้อความและเดินสายสัมภาษณ์บิดเบือนข้อมูล นะแล้วก็มีการลงข่าวในทำนองว่าซื้อตึกประกันสังคมแถมหนี้มูลค่า 9,000 ล้าน ความจริงคือลงทุน 7,000 ล้านแบ่งเป็น หุ้น 5,000 ล้าน แล้วก็เป็นเงินกู้ 2,000 ล้าน การลงทุนเป็นเงินให้กู้เนี่ยก็คือยังเป็นเจ้าหนี้ด้วย แล้วแถมได้เงินดอกเบี้ย จากลูกหนี้มาแล้วเกือบ50 ล้าน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การถลุงเงินไปเป็นก้อนเลย 7,000 ล้านแถมได้หนี้มาตามที่มีการ ให้สตอรี่ไปก่อนหน้านี้ แอดมินเพจวันนี้พรรคส้มซึ่งตามเรื่องนี้มาตลอด
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้รายการทั้ง3รายการที่ออกข่าว เชียร์สสไอซ์ก่อนหน้านี้ นะเจาะลึกเข้มข่าวค่ำข่าวข้น คนข่าว ให้ไปสอบถามสสไอซ์อีกครั้งหนึ่งว่าความจริงยืนยันตามที่เสนอไปหรือไม่แล้วจะออกมารับผิดชอบขอโทษกี่โมงนะคือให้สสไอซ์เนี่ยออกมาขอโทษแต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเขาก็ขมวดปมเผื่อใครไม่ได้ติดตามฮะไปอ่านในโพสต์นี้สรุปม้วนเดียวจบ นะ มีการเปิดประเด็นซื้อตึก 7,000 ล้านได้หนี้แถมมา 2,000 ล้าน นะเพราะฉะนั้นนี่คือการบิดเบือน สรุปก็คือ ประกันสังคมใช้เงิน 7,000 ล้าน นะซื้อหุ้นนะจริงๆเป็นการไปลงทุนในกองทรัสต์ หุ้นบริษัทเจ้าของตึกเนี่ย 5,000 ล้าน แล้วก็ให้กู้แก่บริษัท อีก 2,000 ล้าน ได้ดอกเบี้ยเฉพาะเงินกู้มาแล้ว 49.7 ล้าน เพราะฉะนั้นสตอรี่ที่ว่า ใช้เงิน 7,000 ล้านซื้อตึก 3,000 ล้านราคาแค่ 3,000 มูลค่าแค่ 3,000 ล้านเนี่ยแถมได้หนี้มาอีก 2,000 ล้านมันจึงไม่เป็นความจริง
ค่ะ
นะแล้ว คนที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่คือดร.ชายคนซ้ายสุดในภาพ
ค่ะ
คนนี้คือคนที่ไปคอมเมนต์และทำคลิปอธิบาย คนซ้ายสุดนะคนนี้เป็นอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติดูภาพเต็มๆครับ คนนี้ นะ ทำคลิปแล้วคุณสฤณีที่อยู่ตรงกลางเนี่ยที่เป็นคนที่สสไอซ์ นะเข้าไปเกาะว่าเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยแล้วสุดท้ายคุณสฤณีก็ยอมรับว่าเป็นไปตามที่ดร.ชายอธิบาย คือไม่ใช่การใช้เงิน 9,000 ล้านนะไม่ได้เหมือนที่สสไอซ์ ได้มีการโพลธนาไปก่อนหน้านี้พูดง่ายๆเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวที่มาสู่วันนี้ คุณสุชาติชมกลิ่นล่าสุดยังได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก จะเดินทางไปเบิกความเอง
อืม
ในวันที่ 26 พฤษภาคม
ค่ะ
ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง แล้วก็บอกว่าการเป็นสสวุฒิภาวะขนาดนี้การจะกล่าวหาใครต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนตรวจสอบอภิปรายในสภาหรือในการอภิปรายไม่วางใจก็ว่าไป แต่จะมากล่าวหาในที่สาธารณะไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่สสทำเกินหน้าที่
อืม
นะอันนี้คือการโพสต์ล่าสุดของ ท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวรอดูฮะเพราะฝั่งของสสไอซ์นี่ยังเงียบอยู่นะ ยังไม่ออกมาชี้แจงอะไรหลังจากที่กระแสตีกลับเมื่อข้อเท็จจริงมันพลิก
ใช่ๆ อืม
ว่ามันไม่ใช่สตอรี่แบบที่เธอพูดก่อนหน้านั้น
หรือยังไม่มีคำขอโทษ
หรือเธอจะยังยืนยันว่ามันเป็นไปตามนั้นนะก็สุดแท้แต่ตอนนี้ ไม่มีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้เลย
ค่ะ
แล้วในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ไม่ปรากฏว่าจะมีการเอาเรื่องนี้ไปอภิปราย
ค่ะ
เพราะไม่ได้อยู่ในการโหมโรงที่พรรคส้มโหมโรงเลย
อืม
แล้วมือฉมังด้านงบการเงิน
ค่ะ
นะเรื่องการธุรกิจของพรรคส้มก็ไม่มีใครมาแตะเรื่องนี้เลย
ก็จริงนะ
มีแต่สสไอซ์เนี่ยมาเล่น
ค่ะ
นะแล้วที่คุณสุชาติบอกว่าสสไอซ์ก็มีคดีเรื่องอื่นๆอยู่เรื่องอะไรสสไอซ์เนี่ยก็มีคดี112ศาลตัดสินว่าผิดแล้วนะศาลอาญา
อืม ค่ะ
ลงโทษจำคุกไม่รอลงอาญาแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อ
ค่ะ
คดียังไม่ถึงที่สุด นะก็เลยยังเป็นสสอยู่ได้นะก็เลยยังสามารถที่จะ อยู่นอกคุกได้รับการประกันตัว
อืม
นะก็รอดูว่าศาลอุทธรณ์จะตัดสินเมื่อไหร่สำหรับคดี112ของสสไอ
ค่ะ
นะเอานี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ